กลับมาที่สนามพีระเซอร์กิตพัทยากันต่อครับกับการแข่งขันในรุ่นนี้ครับนิโตะครับ F6 ครับรุ่นนี้สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์นิโตะ Racing Performance นะครับกับการแข่งขันในรูปแบบของรถเขาเรียกว่าเป็นการเราเรียกว่าเป็นรถย้อนยุคหรือรถเรโทรนั่นเองครับนี่สาวสวยจากยางโตโยต้า
แฟนผมฮะ สวัสดีจ้าที่รัก
มา
ฉันรักเธอนะ
<laughs>
<laughs>
อ่ะมันเนี่ยครับตอนนี้ครับ
โอ้เนี่ย เป็นไงฮะ
จ้า
สนุกไหมฮะ สุดยอดเลยป่ะฮะ
ครับผม
โอ้นะ ขอบคุณสปอนเซอร์เลยฮะ นะฮะ เข้ามาเข้าเบรกฮะ
มีใครกันบ้างครับตอนนี้
ยางโตโยไทครับ Schaeffler นะครับ รถยนต์อีซูซุครับ 3K แบตเตอรี่ครับ White Automotive Liquid ครับ PTD Lubricant ครับ BRC Racing Cut ครับ อากนะคาร์บอนวิสาดครับ Nitto Racing Performance ครับ ECU Shop ผ้าเบรก Nexter บอสเครื่องมือช่างมืออาชีพครับ ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีด้วยนะครับ
ครับผม รุ่นนี้ครับในส่วนของ grid start นี่ ก็เป็นผลการแข่งขันเมื่อวานนี้ นะครับในรุ่นของ F6 นะครับมาดูครับ grid start ลำดับที่ 1 ครับ BME 36 หมายเลข 1 ครับโอชเนนเบอร์เกอร์ครับ นี่
ฮัลโหลอูส good luck good luck โอ๊ต
ก็แข่งขันมานานแล้วนะแต่เอกลักษณ์ประจำตัวเขานี่รถสีเขียวครับ
โอ้สุดยอด สุดยอด ใช่ครับ เขียวเหนียวซับครับ แก๊งอู๊ดนี่เขาเขียวหมดนะฮะ
ครับ
บอกเลยฮะ
และมาดูในอีกหนึ่งคันครับ grid start ลำดับที่ 2 ครับคนนี้ถ้าพูดถึงรถเรโทรการขับขี่ต้องนึกถึงเขาครับสำหรับเจ้าป๊อปครับสุเมธวรภาพฤกษ์ครับ
โอ้โห ยินการันตีส่งเข้าประกวด สู้ๆครับป๊อป
ยินการันตีครับชื่อนี้มีแต่ความมันครับ บอกเลยครับปกติถ้าในเรื่องของรถขับหลังนี่ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ 70 K70 หรือว่าเจ้า TT 141นะนี่ KE 70 อีกหนึ่งคันครับหมายเลข 49 ครับเอกพันธ์โมสันเทียครับ
สู้ๆครับผม เอกพันธ์โมสันเทียนะครับ
ในรุ่นของ
ตั้มปากน้ำตั้มปากน้ำ
ตามปากน้ำ ขยับกันไปอีกหนึ่งคันครับยังคงเป็น Toyota KE 70 หรือที่เขาเรียกกัน DX นะ
เนี่ยแหละฮะ
ตอนนี้ราคากำลังลิ้วเลยทีเดียวครับ
ครับ
KE 70 ครับคันนี้หมายเลข 70 ครับธนกฤษรีดอุไร
สู้ๆครับพี่ ทีมงานพร้อมครับเบลสวยเลยนะชุดสวยเลยนะใหม่เอี่ยมกิ๊บเลยนะ
นะครับแล้วก็อีกหนึ่งคันครับตรงนี้
อ้าว ลูกพี่ผมไม่ได้ออกมาเหรอ โอ
ก็รถมีปัญ้หาเรื่องการแข่งขันเมื่อวานนี้
เกียร์แตก
นะครับนี่ครับอีกหนึ่งคันครับรถ ME 36 หนึ่งคันหมายเลข 2 ครับสเตฟานเบอร์เกอร์
ฮัลโหลสเตฟานนะ กุรัก
โอ้โหข้างในนี่
หล่อนะหล่อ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 
มาตรฐานการแต่งนี่เหมือนคาทู E36 เมื่อก่อนเลยนะ พวงมาลัยซ้าย
พวงมาลัยซ้ายนะ
ครับ
งงว่ะผมก็ขับไม่ได้หรอกเป็นผมนะ
<laughs>
แม่งสับผิด
ครับ
เอามาแล้วคันนี้ครับ นี่ฮะหมายเลข53ครับขวัญใจคนนึงครับเฮอร์บี้ครับหมายเลข53ครับเศรษฐวิทย์คุณารัตนังกูลคุณบอย นี่ฮะขวัญใจฮะสู้เพื่อลูกเสื้อผู้สู้เพื่อลูกนะ เฮ้ย
นี่อันนี้เจ้าถิ่น
งูปลอม
เป็น prop ที่เราวางไว้
งูปลอมครับ
เป็น prop ที่เราวางไว้ครับ
นี่ฮะที่พี่บังซื้อมาอีกตัวหนึ่ง
ครับผม และนี่ครับหมายเลข45ครับขวัญชัยแก้วใส่เลิศครับ
สู้ๆครับ โอ้รถไม่เสร็จกันหลายคันนะครับมีปัญหาไปเยอะเลยนะครับ
ครับผม มีปัญหาเยอะพอสมควรเหมือนกัน
หลายคันเลยมีคันหนึ่งนะมีคันสุดท้ายนะคือคุณมานะ
ครับ
นิมมาภูติ
ครับผม
นะครับแล้วพี่ตีก็ เสียดายครับ
ครับ
รถเต่าแว็กซี่ของเขาคุณอำพลพรหมช่วย
ครับผม
ทำไม่ทัน
นี่ครับคันนี้ครับหมายเลข23ครับสุรชัยโปร่งจิตครับเมื่อวานไม่ได้ลงทำการแข่งขัน
ต่อท้ายเลยนะคุณสุรชัย
ต่อท้ายครับ
ไม่เป็นไรครับสู้ๆครับ ไอ้รุ่น F เนี่ยฮะต้องใช้ยาง
ครับ
โตโย่เท่านั้น
ใช่
นะฮะพอเป็นรุ่น F รุ่น O นะครับเราต้องโตโย่เท่านั้น
ครับผมเอาละครับป้าย1นาทีครับ
นะครับ
Start Engine
ทำการแข่งขันทั้งหมด8รอบสนามด้วยกันนะครับ ทำการแข่งขันด้วยกันทั้งหมด8รอบสนามด้วยกันเมื่อวานเนี่ยรถของคุณบอยอะเฮอร์บี้อะ วิ่งดีมากนะฮะ
โอ้สตาร์ทมาเต่าขึ้นคู่เลยนะ
<laughs> เต่าคู่กันเลยอ่ะแบบเมื่อวานนะใครได้ชมถ่ายทอดสดนะครับ ทั้งพี่ตีทั้งคุณบอย
ครับ
ออกในอันดับรู้สึกจะ4กับ5พอปล่อยปั๊บโอ้โหโดดขึ้นมา1 2 3อ่ะ
ครับ
ผมว่าสนุกเลยนะฮะเมื่อวานนะครับ
แต่วันนี้เนี่ยครับคู่หน้าเนี่ยครับดูกันให้ดีๆครับ อุสโชเนนเบอร์เกอร์กับสุเมธวรภาคพฤกษ์เจ้าป๊อปนี่ก็เป็นอันนี้พาเรสสาวสวยครับจาก
โอ้โห
โตโยจากนิโตะเลสซิ่งเพอร์ฟอร์แมนซ์จากแบตเตอรี่ 3K
เป็นไงล่ะครับนี่ฮะนี่ฮะแฟนผมเป็นคนคุมทีมอยู่นะฮะเอามือผลักว่าเธอเดินได้แล้วนะเธอเดี๋ยวรถจะชนนะเธอนะ <laughs> นี่เป็นไงฮะนี่ป้าย15โอ้โหตากล้อง พลังแกเยอะขึ้นมาเลยนะ
สุดยอดของมุมกล้องครับ
พอถ่ายรถโอ้โหกว่าจะเดินโอ้โห พอเป็นผู้หญิงเนี่ยโอ้โหหมุนรอบเลย
นี่
มีทุกมุมอะไรมุมแอนเหรอ แอนไอวิว สุดยอดแล้ว
เอาละครับ Formation Lap ครับ
ใครรักใครชอบใครเชียร์พิมพ์เข้ามาครับพิมพ์เข้ามานะฮะ
เอ้าเซฟานเหมือนเมื่อกี้มันจะไม่ออกครับ
สวัสดีครับอรุณสวัสดิ์ครับตื่นมาวันนี้ชีวิตต้องป๊อปครับโอ้โหโจสวิต
ฮะ
โจนานาซีนอนนะฮะนครชัยศรีไม่ได้มาแข่ง
ครับ
ทีมโจเขาไม่ได้มาแข่ง โจเขา ก็นอนคันอยู่นั่นแหละ
นั่นน่ะสิ
คุณตั้มโรบาซิ่งครับ
ครับ
FC O The Best สู้ๆเลี้ยงแมวเป็นไงนะฮะเยาะเย้ยกันฮะเยาะเย้ยกันผ่านเพจเลยฮะพิมพ์
<laughs>
มาขิงใส่เลยฮะไม่คุณโอคุณ
อยู่บ้านเลี้ยงแมว
เลี้ยงแมว คันนะดิ
เออ
ตาโอเดอะเบสบอกว่าเลโทรักทุกคันเชียร์ทุกคนสนามหน้าไปแจมด้วยสนามนี้เลี้ยงแมวไปก่อน
เออ
ทาสแมวทาสแมว
โอ้แมวน่ารักนะ แมว
คุณอะไรเนี่ยคุณชาลูนบอก186สุเมธนะ
186 ป๊อป
บินโชว์หน่อยป้าดให้บินโชว์เลยเหรอ
ป๊อปยิน เอาเมื่อวานเลยไงเมื่อวาน
แต่เมื่อวานเขาสุดยอดเลยนะ
ก็เอาหน้าแหลมบิน S1 โชว์มาแล้วนะ
โอ้บินจริงๆนะ
บินแบบแล้วที่มันกว่านั้นคือคันที่3วิ่งตามลายป๊อปครับไปคนละทุ่งเลยครับ
ใช่ จริงคือแบบดุเดือดอะเมื่อวานน่ะรถมันเยอะกว่านี้นะครับโอ้แล้วแบบมันมากป๊อปดีแบบบินแบบโหโหดมากจนฝรั่งบอกโอ้ Thailand only
โอ้โห
โอ้โห
บินยังงี้อายไม่ไปด้วย
Thailand only จริงๆครับ
เออ
นะครับโจบอกว่าคันสิครับพี่งานการไม่ต้องทำแล้วครับดูไลฟ์ทั้งวันนี่เนี่ยน่ารักเนี่ยน้องเนี่ยฮะเห็นไหมน้าหนุนเชื่อยัง
<laughs> ครับ
ถึงเขาไม่ได้มาใจเขาอยู่นี่ เห็นไหมฮะผมถึงบอกว่าผมเหมือนน้องๆยังอยู่ในสนามทุกคนเลยนะครับแล้วเพื่อนๆยังอยู่ในสนามทุกคนเลยมันสนุกตรงนี้แหละครอบครัวเรานะ
ครับผมใช่นะครับ โอ้
เชียร์เต่าชมพูครับ
ครับผม
คุณสุทธิพงษ์บรรจงสูงเนินฮะ
เอาละครับตอนนี้กำลังจะเข้าสู่ช่วงของป้าย 2x2 นะครับ
กระบะแข่งตอนไหนนะมีคนถามมา
กระบะรุ่นต่อไปที่น่าจะแข่งก็น่าจะเป็น 17-1
ใช่เหรอ
เพราะ 17-2 แข่งไปแล้ว
17-1 เมื่อวาน 17-2 คือวันนี้
เอาวันนี้ใช่ไหม
รุ่นต่อไปคือ Isuzu One Make Race
อ๋อ
1.9 นะ แล้วก็ 3,000 เนี่ยรอดูครับไม่เกินบ่าย 2นั่นแหละต่อเลยนะฮะตั้งแต่บ่าย
อ๋อ นั่นละ และ OF11 อีก
2ไปต่อเลยครับ นะครับ
เอาละครับตอนนี้รถทุกคันผ่านเข้าครับ safety car เข้า pit แล้วการแข่งขันกำลังจะเริ่มต้นขึ้นตอนนี้จะเข้าในส่วนของขั้นตอนการสตาร์ทครับ เอาละครับตอนนี้เข้าสู่ขั้นตอนการสตาร์ทเรียบร้อยครับออกตัวมาได้ดีเลยทีเดียวครับสำหรับวัชเรนเบอร์เกอร์โอ้และเต่ามาอีกแล้วครับมุดขึ้นมาอีกแล้วครับขึ้นมาเป็นอันดับที่2ไซฟานเบอร์เกอร์ตามขึ้นมาไม่ถึงครับโอ้สนามนี้ต้องยอมรับเลยครับว่าเฮอร์บี้นี่ออกตัวดีจริงๆครับ
นี่คือความมันในรุ่นของนิโตะครับ F6 นะฮะแหมมันเลยทีเดียวครับบอกแล้วไงเต่าเป็นไง
ครับ
สุดยอดไปนะ
มัน
ขึ้นมาต่อกรกับเจ้าป๊อปได้เลยนะ
โอ้แล้วเจ้าแต่จังหวะออกตรงนี้พอสุดทางตรงขึ้นเขามากลายเป็นสุเมธวรภาพพฤกษ์ครับปั๊บป๊อปยินการันตีดีขึ้นมาเป็นอันดับที่2ครับเตฟานเบอร์เกอร์ขึ้นมาเป็นอันดับที่4
เดี๋ยวดูเทฟานเดี๋ยวเขาก็ไปวิ่งกับเพื่อนเขา
เดี๋ยว
เขาคนละรุ่นคนละคลาสกันหมดเลย
แล้วเมื่อกี้เห็นแวบๆครับอัมพลผมช่วยครับ ออกมาแล้วฮะ
อ๋อ
Pit start ครับ
Pit start เหรอ
อัมพลพรหมช่วยมาแล้วครับเต่าตัวที่ 2มาแล้วครับ
เอาเว้ย เอาเว้ยแว็กซี่เว้ยมาจริงเหรอนึกว่าไม่เสร็จ
โอ้ยมาแล้วเมื่อกี้เห็นแวบเลยยูเทิร์นหลังเขา
เอาเดี๋ยวตัวนี้นะฮะนี่ครับหมายเลข53ครับสู้เพื่อลูกครับคุณบอยฮะ เศรษฐวิทย์คุณารัตอังกูลนะครับโอ้โหนี่ฮะเฮอร์บี้ครับใครชอบนะฮะเชียร์เขาเลยครับนี่ฮะคุณบอยนะฮะ คุณบอยบอกว่าลูกให้วอลมาอันหนึ่ง
นะ
หนูจะเป็นคนสั่งพ่อเอง <laughs> radio control
โอ้คุณทางบ้านบอกนันทิพย์บอกเต่าน่ารักน่ารักจริงครับตอนนี้
โอ้
ขึ้นมาเป็นอันดับที่3แล้วครับตอนนี้
เขาน่ารักอะฮะแต่เขาดุดันนะฮะในสนามเนี่ยนี่ครับยินการันตีครับเจ้าป๊อปครับ186สุเมธวรพาสพฤกษ์ครับ
และนี่ครับเศรษฐวิทย์คุณารัตนอังกูลครับที่1ในรุ่นของ F6U
เอาแสงมาแล้วครับแหม
โอ้แล้ว 49 มุดขึ้นมาครับเอกพันธ์โมสันเทีย
ครับ
ขึ้นมาเป็นอันดับที่4ครับ
เอาครับสอดแทรกขึ้นมาได้ครับเจ้าตั้มปากน้ำนะ นี่ฮะถูกคู่ฮะถูกคู่
มวยถูกคู่นะ
ถูกคู่ถูกคู่
มวยถูกคู่เลยเดียวแต่ตอนนี้อัวชเนนเบอร์เกอร์ครับอาศัยจังหวะในการออกตัวนี่ขึ้นมาเป็นอันดับที่1แล้วทิ้งออกมายาวเลยครับปล่อยให้2 3 4เขาชวนทะเลาะกันอยู่ข้างหลัง
สุดยอดฮะ
ครับ
อู๊ดบอกว่าเนี่ยฮะยูนิเวิร์สจิมฮะแข็งแรงฮะ
ครับ
อู๊ดก็ทำกิจการเกี่ยวกับเรื่องจิมนะเรื่องยิมนะเรื่องแบบประมาณว่ายกน้ำหนักยก
อ๋อ
weight อะไรนะครับชอบมากเลยนะ เขาอยู่พัทยานะครับ พี่น้องชาวพัทยาเนี่ยชาวต่างชาติเยอะนะครับ
ครับผม นี่ครับมาแล้วครับ186ครับ ป๊อปสุเมธวรภาพพฤกษ์
นะฮะ
โอ้ด้านหลังเฮอร์บี้เองนี่ต้องโอ้แล้วเฮอร์บี้รับศึกหนักแล้วครับตอนนี้
โอ้ย
KE72 คันติดตูดเลยครับ
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยลุมกัดเต่าอะ
เอ้ย
<laughs> ลุมกัดเต่าอะ
กระต่ายลุมเต่าแล้วครับตอนนี้แล้วจะเอา
เฮ้ ยอย่ามาโดนเต่าอะ
อย่าโดนด้วย
โอ้โหเต่าหลบก่อนเลยโอ้โห เต่าต้องลงไปกินผักบุ้งก่อนเลยเสียว
ต่อ
โอ
โอ้ยปล่อย้เลยครับปล่อยเลยไม่เอานายูดาแรงกว่าก็ไป
เขาคนละรุ่นเขาคนละคลาสกันเขาไอ้นี่สองคันนี้เขาเป็นNA
F6NA
ส่วนของคุณบอยเนี่ยเขาอยู่ F6U
ตอนนี้หนึ่งที่1ที่2ที่3เรื่องของ F6NA อ่ะก็คืออันดับ2 3และ4เพราะว่าอาวุธเนี่ยเป็น
อู๊ดมันมีอีกรุ่นหนึ่ง
F6T
ก็เป็นรุ่นหนึ่งเป็นเทอร์โบ
ครับและ F6T ตอนนี้มีวิ่งอยู่คันเดียวคือรถของอูส
ก็มีสเตฟานอีกคน
สเตฟานเป็นสเตฟานอีกคันหนึ่งแต่สเตฟานอยู่นู่นเลย
ก็นั่นแหละก็ไม่ต้องห่วงแล้วอู๊ดไปสบายๆแล้ว อ้าว
อ้าว
เนี่ย
ก็อย่างที่ผมพูดไหมแม่นมา
ไป
วิ่งอยู่คันเดียวจริงๆด้วย
พอไปพูดปุ๊บสเตฟานมันน้อยใจมันเข้าเลย
<laughs> วิ่งอยู่คันเดียวจริงๆด้วยอ่ะ
นะ ไปพูดอย่างนี้แล้วโอ้โห
เอ้ย
อู๊ดไอวิ่งคนเดียวแล้วสเตฟานทิ้งไอแล้วข้างหลังเขาดุเดือดกันเหลือเกินอู๊ดไปแล้วไม่เอาแล้ว
เพราะอาการของเทรถของเซฟานอาการมันเริ่มออกแต่ตอนที่ออก
ตั้งแต่สตาร์ทแล้วใช่ไหม
warm up ตั้งแต่ warm up ไปแล้วคือที่ออกไม่ได้อะครับ แล้วข้างหลัง
แต่มาดูตรงนี้ดีกว่าสนุกกว่าครับตรงนี้ฮะสามคันนี้ฮะรุ่นเดียวกันหมดเลยฮะ
ความมันตอนนี้เป็นการแย่งชิงในลูกของ F6NA ครับสุเมธเอกพันธนกฤษครับ 2 3 และ 4
เดี๋ยวนะรถพี่ตีออกจริงเหรอเนี่ยผมยังไม่เห็นในภาพเลยมีจริงเหรอ
ออกแล้วแล้วก็หมุนครับ
จริงเหรอ
หมุนไปแล้วตอนนี้อยู่อันดับ 6 อยู่อันดับ 6เนี่ยต้องหลังกลุ่มหลังเฮอร์บี้นู่นน่ะ
เหรอไม่เห็นเลย หลังกลุ่มนี้ เหรอ
หลังเฮอร์บี้
เอ้ยถ้าเขาไปวิ่งกับเฮอร์บี้นะสนุกเลยนะ นี่ครับไล่มาครับอันดับ2 3นี่ฮะเฮอร์บี้ เอาอะไรฮะ
เฮอร์บี้ชี้ไม้ชี้มือบอกทีมงานนะครับเกิดอะไรขึ้น
อ๋อ บอกเอ้ยไปคนเดียวนะไม่เอานะไม่อยากไปเบียดใครนะ นี่ฮะรถสวยๆนะครับน่ารักไหมฮะนี่ฮะคุณบอยวันพอยต์ฮะ
ครับ
นี่หมายเลข45ใครฮะ
45นี่รถของขวัญชัยแก้วไซเลอร์ครับรถมีปัญหาครับ
อ๋อ
รถมีปัญหาอยู่ตอนนี้
ไม่เป็นไรครับก็วิ่งดีนะมันยังวิ่งได้นะวิ่งจบไปแล้วนะฮะ
ขวัญชัยแก้วไซเลอร์ต้องประคองครับเอาที่4 F6NA ครับ
อูดบอกไอไปดีกว่าไปของไอดีกว่า
ครับเนี่ยพ้น
โอ้ป๊อปนะฮะป๊อปก็ยังไปเรื่อยๆครับเนี่ยฮะนิโตะส่งเข้าประกวดนะฮะเห็น
ครับผม
เมื่อกี้เห็นแวบๆครับป้ายบุตรดาบานะครับ ของพี่เปาไม่ได้มาแข่ง เปิดร้านใหม่ช่วงนี้เลยต้องอยู่เฝ้าร้าน
ครับ นี่ครับ2 3 และ 4 ครับคลาสเดียวกันหมดครับในรุ่นของ F6NA เชื่อเลยครับว่าเอกพันธ์ตอนนี้จะวิ่งจะเอาให้ถึงท้ายรถป๊อปให้ได้อะ
ไอ้เจ้าพีเขาบอกว่าพี่ตีไปรัด100R ทำไม
<laughs>
เฮ้ยพี่ คุยแซวพี่ตีเลยกันนะ
ไม่ได้นะ100R ในที่เขาเรียกว่านะที่ประจำวิถีก็เลยนะ
เมื่อวานเขาลงไปกินผักบุ้งอยู่แถวนั้นแหละ รถเขามีปัญหาเลยเขาจอดแถวนั้นเลย
ครับ
โอ้ป๊อปไปได้ดีครับป๊อปไปได้ดีครับ
ครับ
พ่อทำเครื่องลูกขับ แม่เชียร์
ครอบครัวมอเตอร์สปอร์ตจริงๆครับครอบครัวนี้ครับ
ครอบครัวเราสปอร์ตฮะ ดีฮะ ป๊อปนี่ก็มีลูกชายนะก็วัยกำลังโตเลยป๊อปบอกว่าเดี๋ยวโตนี้ผมก็จะมาแข่งด้วย
อ๋อ
นี่เห็นไหมอยู่กันเป็นแบบครอบครัวเลยแข่งตั้งแต่ตัวน้อยจนตัวเองมีลูกอ่ะ
ครับผม ครับ
คุณปู่ทำรถให้อ่ะ สุดยอด
นี่ครับผู้นำครับ และเป็นผู้นำลูกของ F6 Turbo ด้วยสำหรับ Urs Schönenberger
เหลืออีก4รอบฮะเหลืออีก4รอบ เดี๋ยวจบจากรุ่นนี้นะฮะยังมีความมันใหญ่ๆอยู่ครับกับไว้ครับนะในรุ่น
ครับ
F1N F3 F3S นะฮะไปติดทานฟอสเดอร์และปลายปากทางเพชรจ้ะ
โอ้โหรุ่นนี้บอกเลยว่าบันเทิงแน่นอนแต่ตอนนี้ในสนามบันเทิงกว่าครับ เป็นการติดรถช้าครับ หมายเลข23ครับสุรชัยโปร่งจิต
เฮ้ยแซงแล้ว แซงได้ไหม
แซงครับ
แซง
น่าจะวิ่งคนละรอบกันหรือเปล่าคู่นี้
หรอ 23นะ
วิ่งคนละรอบกันครับวิ่งคนละรอบกัน
ใช่ใช่ใช่ ตั้มปากน้ำฮะ กองเชียร์คุณเยอะนะครับคุณตั้มปากน้ำ
ครับ
เอาแล้ว49ผมหายเอานี่เป็นใครเอา49มา
53ครับนี่ ตอนนี้เริ่มจะแยกเป็นกลุ่ม
มันแยกไปหมดเลยอ่ะ
แยกเป็นกลุ่มแล้วฮะต่างคนเขาเรียกว่าต่างคนต่างอยู่แล้ว
เริ่มแบบ ยืด
เว้นระยะห่างแล้วครับ
นี่ดูเป็นไง
โอ้โหดูความชิลเหมือนกับทาคุมิเลยฮะ
<laughs> มันต้องมีอะไรสักอย่างอ่ะ ต้องมีอะไรสักอย่างอ่ะมาแล้วแว็กซี่ หมายเลข24อัมพลบมช่วยด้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 วย
พี่ตีบอกแล้วบอกว่าอ่ะเฮอร์บี้เริ่มชิลใช่ไหม
โอ้ ผมว่าเฮอร์บี้กำลังรอพี่ตี
อ่ะ อ้าวเหรอ
เชื่อผมเด้เดี๋ยวเขาต้องมาวิ่งด้วยกัน
อ๋อ และเดี๋ยวจะเจอกันนะ
แน่นอนเพราะพี่ตีไล่มาแล้วนะครับพี่ตีไม่ได้ไปลงกินผักบุ้งที่ไหนนะครับพี่ตีกำลังกลับมาหวดอยู่นะครับเมื่อวานรถแกมีปัญหานะครับ
ครับ ครับ
ทำให้แกต้องมาออกจาก pit start ใช่ไหมครับ
ครับ
นี่แหละครับแต่ดูความแรงของแกฮะ
ไล่
เรานะไล่ใหญ่เลยนะ
มาเรื่อยๆตอนนี้น่าจะห่างประมาณสัก2โค้งครับกับเฮอร์บี้นี่ผู้นำครับ
นี่ เดี๋ยว อู๊ดเป็นไงเหงาดิเพื่อนเข้าไป <laughs> แล้วสเตฟานมันไม่รอเลย
แหมแล้วเราแม่นมากนะเมื่อกี้ที่ผมบอกนะบอกเนี่ยก็เนี่ยครับ F6T วิ่งอยู่คันเดียว อ้าวหันมาอีกทีอ้าวเสฟานเข้าพิษไปแล้ว
ใช่เหงาดิ เอานะ พี่เปามาสักทีพี่เปานะฮะพี่เปาแซวบอกว่าก็นี่ไงขับแบบโควิดเลส
เว้นระยะห่าง
ไม่ใช่พี่เปามันไม่ใช่อย่างนั้น
<laughs>
โอ้โหขับในรถ ปะโทมันเว้นระยะห่างเวลาคนอยู่ในสนามแหมตะเปาบุตรดา
ขึ้นบ้านหมดแล้วแข่งไปแข่งมาเหลือ5คัน
เอ้ย
โอ้ย8คันครับตอนนี้
มีฮะมีอยู่เยอะฮะมีอยู่เยอะฮะแต่ว่าเขากระจายกันครับเว้นระยะห่างอย่างงงๆฮะ
วิ่งกันครบฮะ ครับผม ครับ
มาแล้วครับคุณบอยครับคุณบอยมองว่าไงวะเฮ้ยพี่ตีไม่มาที
ตอนนี้ห่างกันประมาณทักนี่ฮะ
ไป ไกลแล้ว
ห่างกัน2 โค้งครับ
เอาแล้วเดี๋ยวดูมาแล้วแม็กซี่คันนี้ครับเงาวิ่งปึ้งเลยฮะเงาแวบมาแล้วเห็นไหมฮะเดี๋ยวรอฮะให้เขาไปติดกันได้ก่อนเลยฮะสนุกแน่นอนครับเต่าสองตัวอยู่ถ้ำเดียวกันไม่ได้
เมื่อวานนี้ใครที่ดูการถ่ายทอดสดในวันเสาร์คงจะเห็นนะ
โอ้โห สนุก
ออกตัวมาเต่าคู่เลยครับ
หูยสนุกเลยครับคู่นี้ฮะ บอกเลยฮะเอา
ซ้ายตัวขวาตัวแต่พอขึ้น100R ปั๊บกินผักบุ้งไป1ครับ
พูดตรงนะฮะ เต่าแม่งเหมือนจะไปต่อยกระต่ายเลยฮะ
<laughs>
กระต่ายก็กระต่ายฮะ ลองได้
ลองหน้าลองได้นะ
ลองได้ฮะ
ที่หนึ่งอันดับหนึ่งครับอุชโชเนมเบอร์เกอร์
อ่าฮะ
เข้ามาตรงนี้น่าจะเป็น รอบสุดท้ายครับ
ตอนนี้ยืดออกไปแล้วเนี่ยนะยืดออกไปไม่เป็นไรครับเราก็ตามนี้ไปนะครับเหลือรอบสุดท้ายแล้วครับผมอยากเห็นภาพเต่าคู่มันจะได้เห็นหรือเปล่าไม่รู้นะ
เดี๋ยวได้เห็นครับเพราะห่างกันแค่โค้งเดียว เดี๋ยวได้เห็นแน่นอนตอนนี้
อันนี้อันดับ4นะธนกิจดีดูไร
อันดับ3ในรุ่นของ F6NA
นี่ฮะ70คือเขายืดกันไปเรื่อยๆอ่ะ
ครับ
นะครับตอนแรกเขาวิ่งติดติดติดกันหมดเลย นะอันนี้
แล้วก็เว้นระยะห่างกันไป
เพราะว่าสวอปกันแล้ว
เรียบร้อย
ไม่
ชิวเลยงานนี้ครับ
ชิวฮะชิวฮะเนี่ยแข่งรถด้วยปลอดภัยด้วยนะฮะ
ครับผม
นะ
อุสครับ
นี่ฮะเขียวเหนียวซับครับคืออูดฮะ เขียวเหนียวซับครับนักแข่งชาวต่างชาติที่อยู่กับรายการนี้มายาวนานครับ
ครับผม
รักในกีฬามอเตอร์สปอร์ตนะ
แข่งมาตั้งแต่รถสีเขียวจนตอนนี้รถก็ยังสีเขียวเหมือนเดิมอะ
แต่ก่อนเขาสีเหลือง
เคยมีสีเหลืองอยู่ช่วงนึงแล้วก็
ใช่เขาแก๊งเขาสีเหลืองทั้งหมดเลยแล้วช่วงนี้เขาเขียวมา 2-3 ปีแล้ว
ครับ
เอาละครับอูดชิดิเบเกอร์นะครับ
ผ่านในส่วนของโค้งก่อนเข้า pit มาแล้วแล้วก็เตรียมตัวเข้าโค้งทางตรง
ครับ
เรียบร้อยครับไม่มีปัญหาอะไรครับ สำหรับอุชโชเนนเบอร์เกอร์ครับอันดับที่1 overall และเป็นอันดับที่1ในรุ่นของ F6T ครับ
เขา F6T เขาชนะในรุ่นเขา
และอันดับที่ 2
โอ้ยโผล่มาแล้วโผล่มาแล้ว
เอาเดี๋ยวอันดับที่2เมื่อกี้
เดี๋ยวไหน นี่ป๊อปอยู่
ป๊อป ยังไงก็ป๊อปครับ
ครับ อันดับที่
สุเมธวรภาพพฤกษ์ครับที่2 overall ครับที่1ในรุ่นของ F6NA ครับและอันดับที่3เอกพันธ์โมสันเทียอันดับที่4เปิดไฟหน้ามาแล้วครับ70ธนกฤตรีดอุไรครับ และก็เดี๋ยวมาดูครับภาพที่ไม่รู้เราจะได้เห็นหรือเปล่าสำหรับเต่าคู่ 2 คัน
เฮอร์บี้ สองคันน่ะเดี๋ยวต้องดูก่อนนะว่าจะมาคู่กันได้หรือเปล่า
จะถึงหรือเปล่าไม่ถึงไม่ถึงครับ
โอ้ยยังไม่ถึง
ไอ้ถึงเอ้ย
เฮ้ยถึงเว้ย มาจนได้แล้วเว้ยเฮอร์บี้เรียกกล้องครับเอาแล้วครับเต่าชมพูกับเต่าขาวครับอะไรก็โอ้โหดู
โอ้ยเต่าเจอเต่าเจอเต่าตอนนี้เต่านำเต่าแล้วเต่าก็ไล่เต่าเต่ากำลังหนีเต่ากำลังไล่ครับ
นี่มันวิ่งการตลาดชัดๆเลยเนี่ยโอ้โหดูครับสีชมพูกับสีขาวครับเขาจะเข้าคู่กันแล้วครับ
โอ
เอาละครับเอาผลผมช่วยเอาไปกดดันคุณบอยหน่อยฮะเอาละครับเอาขอสนุกสักหน่อยนะวะเอาละเว้ยเอาละเว้ยเต่าเว้ย้เอาเต่าเว้ยยังไงยังไง
้ เอ ย เอาภาพสวยตรงนี้
ยังไงยังไงเอ้ยเอ้ยเอ้
แล้วก็ เรียบร้อย
ย โอ
อันดับที่5 overall ครับแต่เป็นอันดับที่1ในเรื่องของ
้
F6U ครับเศรษฐวิทย์คุณารัตนอังกูลครับ
สุดยอดโอ้โห
อัมพลผมช่วยสตาร์ทจาก pit นะฮะและก็นี่เขาโฉมหน้าแชมป์ครับ The Winner ของเราในวันนี้ครับอุชโชเนนเบอร์เกอร์ครับในรุ่นของนิโตะครับ F6 นะ รุ่นนี้ขอบคุณครับนิโตะ Racing Performance ครับนิโตะ Header Turbo ครับ ขอบคุณด้วยการสนับสนุนตรงนี้
สนุกอ่ะ
สนุกนะถึงแม้รถจะน้อยแต่ก็ยังคงสนุกถึงเหมือนเดิมนะครับอ้าวดูกันอีกครั้งครับ5อันดับแรกครับอุชเนนเบอร์เกอร์สุเมธวรภาพพฤกษ์เอกพันธ์โมสันเทียธนกฤดิตอุไรและเศรษฐวิทย์คุณารัตนอังกุลครับในรุ่นนี้ในรุ่นของนิโตะครับ
สนุก
F6 ความมันและสนุกสนานก็เรียกว่าไม่ธรรมดากันเลยทีเดียว เรื่องราวจะเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวไปดูไฮไลท์การแข่งขันในรุ่นนี้กันแล้วพักชมสิ่งน่าสนใจกันสักครู่เดี๋ยวกลับมาชมการแข่งขันกันต่อช่วงนี้พักกันสักครู่หนึ่งครับ